ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ต้องกำหนดเสมอ กำหนดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายขึ้นมา นั่นคือหน้าที่ผู้ปฏิบัติธรรม เราหวังที่จะบรรลุสมาธิ บรรลุฌานอะไรต่างๆ ต้องเข้าใจเจริญความรู้สึกตัวทั่วพร้อม อยู่กับร่างกายขึ้นมา สติระลึกรู้ ในกรรมฐาน ในคำบริกรรม หรือลมหายใจเข้าออก หรือร่างกายจุดใดจุดหนึ่ง ถ้าเรานั่งไม่หลับ เราก็ระลึกรู้ ในลมหายใจหรือใน ท่ามกลางท้องร่างกายก็ได้ ท่ามกลางร่างกาย เหนือสะดือสองนิ้วลงไป จนถึงที่สุดลมกระทบในท้อง หากคนไหนชอบหลับไหลก็อย่าไประลึกรู้ที่นั่น ให้รับรู้ตำแหน่งลมกระทบใน ลมกระทบปลายจมูกจะดี คนไหนชอบหลับไหล รับรู้ลมกระทบปลายจมูกจะดี และไม่ว่าสติของเรา จะระลึกรู้ในคำบริกรรมก็ดี รับรู้ลมกระทบปลายจมูกก็ดี รับรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี หรือรับรู้ระลึกรู้ ในท่ามกลางร่างกายก็ดีเหนือสะดือสองนิ้ว ลงไปจนถึงที่สุดลมกระทบในท้อง สติระลึกรู้ไว้ ในตำแหน่งเหล่านั้นอันใดอันหนึ่ง เราก็ตั้งใจระลึกรู้ของเราไป นั่นคือสติ และสัมปชัญญะ ขณะเดียวกันก็ต้องทำสัมปชัญญะคู่กัน คือสติระลึกรู้ อยู่ในกรรมฐานภาวนาอันใดอันหนึ่ง ขณะเดียวกันต้องฝึกหัด แผ่ความรู้สึกตัวทั่วร่างกายให้เกิดขึ้นให้ได้ เรียกว่าทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย ถ้าเราเข้าใจเจริญสติระลึกรู้ อยู่ในกรรมฐานอันใดอันหนึ่งได้ และเข้าใจทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย สติสัมปชัญญะเข้าคู่กันไปอย่างนั้น พระธรรมท่านจึงบอกว่า สติและสัมปชัญญะเช่นนั้น เป็นธรรมะมีอุปอุปการะมาก ต่อจิตวิญญาณ ผู้มุ่งหวังการบรรลุมรรคผลนิพพาน เรามุ่งหวังการบรรลุสมาธิ หรือบรรลุปัญญา ก็ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะนั้น ฉะนั้นจะไปมองข้ามไม่ได้ ฟังจนหูด้าน แต่สติสัมปชัญญะเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ฝึกหัดแผ่ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย ความคิดไม่ต้องไปกำหนดมัน มันปรุงแต่งจิปาถะคิดนึกสารพัดไม่รู้ คิดนึกได้ตั้งแต่เรื่องสากกระเบือยันเรือรบ คิดได้ เรื่องชั่วๆเรื่องดีๆก็คิดได้หมด แต่นั่นมันไม่ใช่ภาวะ แห่งสติความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย มันไม่ใช่ภาวะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายนั้น ฉะนั้นตั้งใจกำหนดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายขึ้นมาให้ได้ แล้วเมื่อเรากระทำได้อย่างเนี้ยเราเข้าใจเจริญนะ นี่กำลังฝึกฝน ให้จิตใจ กำลังฝึกฝน จิตใจสติสัมปชัญญะ ให้มันรวมรู้ไว้ที่ร่างกายให้เป็นหนึ่งเดียว อยู่กับร่างกายนั้น เราทำได้แบบเนี้ย คนที่มีบุญวาสนา ปฏิบัติสม่ำเสมอ นี่คือสติปัฏฐานข้อหนึ่ง ข้อที่ว่าเจริญสติไว้กับกาย ส่วนสติแยบคาย ในกายเวทนาจิตธรรม เป็นอีกประการหนึ่ง อย่างน้อยเราต้องเข้าใจสติสัมปชัญญะพื้นฐานอย่างที่บอกไปแล้ว แล้วอุปสรรคขวากหนามที่จะเกิดขึ้น ก็คือความร้อน คือความแปรปรวน ความทุกข์ที่เกิดขึ้น ความไม่ได้ดั่งใจบรรยากาศอะไรต่างๆ เราก็ต้องฟันฝ่ามันไปให้ได้ ครูบาอาจารย์เวลาท่านออกธุดงค์ปฏิบัติเข้มข้นในป่าในเขาในถ้ำ ท่านไม่ได้แบกแอร์แบกพัดลมไปปฏิบัตินะ ความร้อนความทุกข์ยากลำบาก ก็จะต้องปรากฏการขึ้นมาแน่นอน แต่ท่านจะเข้าใจใช้ธรรมโอสถ ท่านจะเข้าใจระลึกรู้จนกระทั่งว่าเกิดสมาธิขึ้น เราเองก็เหมือนกันระลึกรู้ จนให้จิตเกิดสมาธิขึ้นมาให้ได้ ระลึกรู้ในคำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังอันใดอันหนึ่งก็แล้วแต่หรือลมหายใจเข้าออก ระลึกรู้ในถ้ำกลางร่างกายเหนือสะดือสองนิ้ว ไปจนถึงที่สุดลมกระทบในท้อง รับรู้ไว้ที่ก้นที่พื้นกระทบกัน ลมกระทบกันในท้อง แผ่ความรู้สึกตัว เรื่อยไป ระลึกรู้ไปเรื่อยๆ เรียกว่าระลึกรู้เพื่อสมาธิ ถ้าเราใจ ใจเราเกิดสมาธิได้ใจเราจะร่มเย็นเป็นสุข เราก็จะ จิตใจเรามันจะชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำในจิตใจได้ หากเราเข้าใจระลึกรู้เพื่อสมาธิ คนที่มีสติสัมปชัญญะอยู่ ใช่ว่าคนนั้นจะมีสมาธิก็หาไม่ก็ยัง แต่สติสัมปชัญญะ เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดสมาธิ คำว่าสมาธิในพระพุทธศาสนา เป็นสมาธิที่ประกอบไปด้วยองค์ฌานต่างๆระลึกรู้ ก็คือวิตกวิจาร สติสัมปชัญญะก็เป็นวิตกวิจารในตัวขอให้เจริญสติสัมปชัญญะไม่หยุดยั้ง ระลึกรู้ในคำบริกรรมพุทโธก็ดีลมหายใจเข้าออกก็ดี คำบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหังหรือลมหายใจเข้าออกมันก็ไม่ได้ต่างกัน เพียงแต่ คำบริกรรมเป็นนามธรรม แต่เราบริกรรมจน จนมันเป็นวัตถุขึ้นมา คือเราบริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆสัมมาอรหัง จนเป็นจนเราเห็นเป็นวัตถุขึ้นมา จนเราเห็นมัน เหมือนลมหายใจนั่นแหละ เพียงแต่เราไม่ได้ระลึกรู้ลมหายใจ เราบริกรรมพุทโธขึ้นมาในใจธัมโมสังโฆสัมมาอรหัง มันก็เป็นที่ตั้งของการระลึกรู้ ลมหายใจก็เป็นที่ตั้งของการระลึกรู้ เอาอะไรก็ได้ ปักใจ ให้ตั้งมั่นในการระลึกรู้ ขณะเดียวกันอย่าลืมสัมปชัญญะ อย่าลืม ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกายไปด้วย ไปด้วยในขณะที่เราระลึกรู้ในคำบริกรรมนั้น หรือระลึกรู้ในลมหายใจเข้าออก นี่คือการทำสมาธิ มันก็ยังไม่ทันได้เป็นสมาธิหรอก แต่เรากำลังทำเหตุปัจจัยของสมาธิอยู่ ระลึกรู้ในคำบริกรรม ระลึกรู้ในลมหายใจเข้าออกระลึกรู้ในถ้ำกลางท้อง ก็เพื่อให้ใจเกิดสมาธิเรียกว่าระลึกรู้เพื่อสมาธิ เห็นไหม ระลึกรู้เพื่อสมาธิ แต่ถ้าบางคนมีบุญวาสนา สละความคิดออกไป มองเห็นต้นกำเนิดของความคิดได้ ความคิดมันก็จะหมดความหมายไปทั้งหมด เมื่อนั้นจิตของของคนนั้นก็จะว่าง ก็ให้มันอยู่กับ จิตที่ว่างเป็นวิหารธรรม เมื่อนั้นมันก็จะรู้ตื่นเบิกบานตลอดเวลาได้ อันนั้นคือเป็นลักษณะว่าคนมีปัญญาเฉียบคม ถ้าทำได้อย่างนั้นก็เป็นการดี ก็สละความคิด อย่างเดียว สละความคิดออกไป แล้วมองเห็นแดนเกิดของความคิด มองเห็นต้นกำเนิดของความคิดดีและชั่ว นั่นมันไม่ดีไม่ชั่ว นั่นก็คือจิตดั้งเดิมแท้แห่งตนนั่นเอง เรียกว่าสละความคิดแบบเท่าทันท่วงที แล้วมองเห็นต้นกำเนิดของความคิดดีและชั่วทันทีในขณะนั้นเวลานั้น เรียกว่ามันฉับพลันมาก เมื่อนั้น จิตของคนนั้นมันจะ รู้ตื่นเบิกบานเป็นพุทธะขึ้นมา ก็อยู่กับภาวะแห่งพุทธะนั่นแหละเป็นวิหารธรรม อันนี้เป็นลักษณะปัญญาวิมุตติ เป็นประเภทลักษณะปัญญาวิมุตติ ถ้าหากเราได้อย่างนั้นนะก็ทำแบบนั้นนะ แต่ไม่ใช่ว่าคนที่จะเข้าใจง่ายๆแบบนี้ แต่เราสะสมบุญญาธิการของเรา สะสมสติปัญญาสติสัมปชัญญะไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ต่อไปเราก็จะได้ปัญญาวิมุตติแบบนั้นเหมือนกัน ปัญญาวิมุตตินั้น จะสามารถเพิกถอนความคิด ตลอดเวลาในวันทั้งวันเลย ยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกขณะ ยกเว้นเวลาหลับไหลเท่านั้น คนนั้นจะสามารถ มองเห็นความคิดเกิดดับตลอดเวลาได้ มองเห็นก็ยังไม่พอนะคือมองเห็น มองเห็นความคิดเกิดดับ แล้วมีการสละปล่อยวาง ทุกขณะ แล้วก็มองเห็นแดนเกิดดับของความคิด มองเห็นต้นกำเนิดของความคิดในขณะเดียวกันเลย ขณะที่สละความคิดออกไป ในทุกๆเวลาทุกๆขณะ ตลอดเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน คนนั้นมีการสละความคิดออกไป ไม่มีการเผลอ คือสติสัมปชัญญะต้องสมบูรณ์นั่นแหละ จึงจะสละความคิดออกไปได้ในทุกๆขณะ ทุกเวลาทุกวินาที คนนั้นจึงจะสละความคิดออกไปได้ ต้องอาศัยสติสัมปชัญญะที่ตั้งมั่นอยู่กับกายเป็นหลักนั่นแหละ จึงจะเห็นความคิดแล้วก็สละความคิดออกไป ทุกๆขณะทุกวินาที ยี่สิบสี่ชั่วโมงยกเว้นเวลาหลับไหล ก็จะทำได้ขณะที่สละความคิดออกไป ก็จะมองเห็น ต้นกำเนิดของความคิดดีและชั่ว นั่นคือจิตดั้งเดิมแท้แห่งตน จะมองเห็นแบบแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลย เมื่อนั้นจิตมันจะเป็นพุทธะตลอดเวลา จิตของคนนั้นจะเป็นจิตของพุทธะคือมันจะว่างอิสระจากความคิดตลอดเวลา มีลักษณะเป็นพุทธะรู้ตื่นเบิกบานตลอดเวลา เหมือนดวงจันทร์เต็มดวง พ้นแล้วจาก เมฆหมอกแห่งความคิดกิเลสมารที่มาที่มาครอบงำนั้น จิตของคนนั้นจะเป็นพุทธะนะ รู้ตื่นเบิกบานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ยกเว้นเวลาหลับไหลเท่านั้นแหละ อันนั้นลักษณะเป็นปัญญาวิมุตติ เราสะสม เราก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันสะสมในปัจจุบันอย่างเงี้ย สละความคิดแล้วมองเห็นต้นกำเนิดของความคิดเลยเห็นหรือเปล่าล่ะ ถ้าเห็นน่ะมันจะเป็นพุทธะ จิตมันจะรู้ตื่นเบิกบานขึ้นมา หากทำได้อย่างนั้นก็ทำอย่างนั้นให้เป็นวิหารธรรม หากทำไม่ได้อย่างนั้น ก็ให้กลับมาที่คำบริกรรม กลับมาที่ลมหายใจ กลับมาระลึกรู้ในท่ามกลางท้องของเรา แล้วรู้ตัวทั่วพร้อมเรื่อยไป นี่ให้รู้จักในขั้นตอนในการ ในการฝึกฝนอบรมจิตใจของเรา เพื่อจิตใจของเราจะได้ตั้งมั่น เพื่อจะได้รู้แจ้ง เพื่อจะได้รู้ที่ไปที่มาแห่งความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย การปฏิบัติเช่นนี้ มันจะไม่มีวันเป็นใบ้เป็นบ้าเสียสติวิปลาสอะไรต่างๆมันจะไม่มีหรอกจะบอกให้ ไอ้ที่เราเห็นคนนู้นคนนี้เสียสติวิปลาส เราเห็นพระเณร ตาเถนยายยายชียายมาที่เขาเสียสติวิปลาส จากที่เคยปฏิบัติดีๆมาจู่ๆมาก็เสียสติวิปลาส เรียกว่ากรรมมันลงโทษ แบบนั้นเรียกว่ากรรมมันลงโทษปฏิบัติธรรมแบบผิดๆแล้ว เป็นการปฏิบัติธรรมที่ผิด ถ้าการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องนะเราเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ยเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีมันจะได้ผล แล้วคนนั้นมันจะไม่มีหรอกอาการเป็นใบ้เป็นบ้าอะไรต่างๆเสียสติวิปลาส ทุกคนนั้นจะมีภาวะความเป็นปกติปกติทั้งกายทั้งวาจาและใจทั้งหมด การปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องจะเป็นอย่างนั้น จากที่คนไม่มีสติปัฏฐานทั้งสี่คำสอนท่านก็สอนให้มีสติปัฏฐานทั้งสี่ จากสติไม่ดีก็ให้เจริญสติจนจนมีสติสัมปชัญญะที่ดีขึ้นมาได้ เวลาจิตของเราจะเข้าสู่สมาธิอะไรต่างๆเวลานั่งบัลลังก์สมาธิก็ต้องรู้จักระงับกายสังขาร ถ้ามัวมานั่งยุกยิกยุกยิกเหมือนกับเด็กนั่งขายของ ไม่มีวันที่จะเข้าสู่สมสมาธิที่ลึกซึ้งได้อย่างมากก็ได้แค่สมาธิเผินๆเท่านั้น ครูบาอาจารย์ท่านมีประสบการณ์ ท่านฝึกฝนมาหมด จะไปตบตาท่านไม่ได้ พูดแบบมีประสบการณ์ ว่าถ้ามัวยุกยิกอยู่นั่นน่ะคืออะไรล่ะ คือจิตมันสั่งการ บ่งบอกถึงจิตมันยุกยิกตลอดแล้ว แล้วไหนล่ะ จิตจะสงบ เกิดองค์ฌานทั้งห้าองค์ฌานสามองค์ฌานสี่ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้ เริ่มต้นเนี่ยจิต จิตจะเกิดองค์ฌานทั้งห้าครบถ้วนได้ วิตกวิจารเรามีแล้วสติสัมปชัญญะแต่ปีติสุขเอกคตา มันยังไม่มี เมื่อยังไม่มีเนี่ยนะ อัปปนาฌานที่หนึ่งมันยังไม่เกิด อัปปนาฌานที่หนึ่งมันจะเกิดได้ ต้องครบองค์ห้า สติระลึกรู้ในคำบริกรรมในลมหายใจเข้าออกสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเข้าไป แล้วก็รู้จักกำหนดรู้ร่างกาย ร่างกายมันยุกยิกก็ พยายามกำหนดรู้วางเฉยกำหนดรู้วางเฉยฝึกหัดให้ร่างกายมันนั่งนิ่งเหมือนตอไม้ให้ได้แล้วปล่อยให้มันนั่งนิ่งเป็นตอไม้อยู่อย่างนั้น เราอย่าไปภาวะพะวงกับร่างกาย ฝึกฝนให้มันนั่งนิ่งเหมือนตอไม้ คอยกำหนดรู้อาการที่มันเคลื่อนไหว ทั้งเปลือกตาทั้ง ทั้งแขนขา ถ้ามันมีอาการยุกยิกคอยกำหนดรู้วางเฉยปล่อยวาง คอยระงับให้ร่างกายมันนั่งนิ่งเหมือนตอไม้ให้ได้ นี่เรียกว่า ในบทอานาปานสติท่านจึงบอกว่า เราจะทำในบทศึกษาว่า จักระงับกายสังขารเนื้อหนังกระดูกพร้อมลมหายใจนั่นแหละ จากหายใจเข้าออก หายใจเข้าเราจะทำความสงบระงับกายสังขารหายใจออกเราจะทำความสงบระงับกายสังขาร กายเนื้อหนังกระดูกนั่นแหละ ฝึกฝนให้มันนั่งนิ่งเหมือนตอไม้แต่ไม่ใช่เก่งนะ ถ้าหากว่าเกิดอาการเก่งมันอาจจะเกิดได้ ผู้ที่ยังฝึกระงับกายสังขารยังไม่ชำนาญ มันอาจจะเกิดการเก่งทางร่างกายได้ แล้วทำยังไงล่ะเราก็ต้องมีปัญญาไง ฟังผู้รู้ท่านบอกท่านแนะนำไง กำหนดรู้สิ ใหม่ๆมันอาจจะจะใหม่หรือจะเก่าก็แล้วแต่ การฝึกฝนระงับกายสังขารเมื่อยังไม่ชำนาญมันอาจจะมีอาการเกร็งขึ้นมาเมื่อนั้นเมื่อนั้นเรากำหนดรู้วางเฉยไปเลยกำหนดรู้ผ่อนคลาย รู้จักกำหนดรู้ผ่อนคลายวางเฉยไปเรื่อยๆแล้วสติเราก็กำหนดรู้วางเฉยใน ในในอาการเกร็ง ตากระพริบลิ้นก็ต้องไม่กระดุกกระดิก กำหนดรู้ลิ้นแม้แม้แต่ลิ้นกระดุกกระดิกก็ก็ก็ไม่ได้ คือมัวเราเรามัวมากระดุกกระดิกอยู่เนี่ยมันเข้าฌานไม่ได้ องค์ฌานทั้งห้ามันเกิดไม่ได้ มันได้แต่สมาธิส้มหล่น สมาธิอ่อนหัดเป็นสมาธิเผินๆเท่านั้นเอง ที่เราได้กันนั่นน่ะ ตราบใดที่เรายังไม่รู้จักระงับกายสังขารให้มันนั่งนิ่งเหมือนตอไม้อยู่อย่างนั้นนะ ไม่มีวันที่เราจะเกิดอัปปนาฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ขึ้นมาได้ ซึ่งมันเป็นสมาธิที่หนักแน่นมั่นคง สมาธิที่หนักแน่นมั่นคงมันจะเกิดได้อย่างนั้น ต้องอาศัยการ ทำความสงบระงับกายสังขารเป็นเบื้องต้น แล้วกายลมมันก็จะละเอียดตามๆกันไปหมด กายลมหายใจเราจะละเอียดมันจะละเอียดแล้วก็เบาลมหายใจเบาแผ่วเบา กายเบาเหมือนเหมือนนุ่นเลย แล้วจิตก็สงบนิ่งจนกระทั่งระงับจิตสังขารความคิดทั้งปวง แบบดับหมดเลยจิตก็จะได้องค์ฌาน เข้าฌานได้ ระงับไปเป็นลำดับกายลมหายใจจะระงับละเอียดลงไปได้ ก็เกิดจากการที่เรารู้จักระงับกายสังขารเนื้อหนังกระดูกให้นั่งนิ่งเหมือนตอไม้นั่นแหละ แล้วก็อย่าไป อย่าไปกังวลทางร่างกาย ปิดเปลือกตาก็ ก็ปิดเปลือกตาให้พอดีไม่ไม่ไปเกร็งไม่ไปกดลูกตา ต้องเรียนรู้ทั้งหมด อันนี้คือการฝึกฝนนั่งสมาธิแบบเนียบเลยแบบที่เราต้องการที่จะให้บรรลุฌานกันจริงๆเบื้องต้นต้องรู้จักกันอย่างนี้ถ้ามัวยุกยิกอยู่ไม่มีวันเลย ไม่มีวันจะบรรลุฌานได้ เออแล้วแล้วเราจะเข้าใจ ในในคำสอนบทนี้อย่างลึกซึ้งก็ไม่ได้ คือที่ท่านสอนไว้ในอานาปานสติ ลมหายใจเข้าเราจะทำความสงบระงับกายสังขาร ลมหายใจออกเราจะทำในบทศึกษาว่า จะจักระงับกายสังขาร หมายถึงกายเนื้อเนื้อหนังกระดูกของเรานั่นแหละ ต้องให้สงบระงับนั่งนิ่งเหมือนตอไม้นั่น แล้วลมหายใจมันจะมันก็จะค่อย จากที่ลมหายใจหยาบๆมันก็จะค่อยๆละเอียดลง มันจะค่อยๆละเอียดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอันดับต่อมาก็เรียนรู้สงบระงับจิตตสังขารคือความคิดเห็นไหม สงบระงับกายสังขารเข้ามาซะก่อนต่อมาก็มาเรียนรู้สงบระงับ เมื่อเราไม่มีความภาวะพะวงในกายสังขารแล้ว ปล่อยให้มันนั่งนิ่งเหมือนตอไม้อยู่อย่างนั้นได้แล้วต่อมาเราก็มาเรียนรู้สงบระงับ จิตตสังขาร ก็คือความคิดทั้งหมด ความคิดทั้งหมด ภาษาทาง ทางธรรมท่านเรียกว่า สังขารนั่นเองสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง ต่อมาสติสัมปชัญญะของเรา ก็มาเรียนรู้สงบระงับ จิตตสังขารคือความคิดนั้น จิตของเรามันก็จะจะสงบระงับเข้าไปเป็นฌานเลยทีนี้ เห็นไหมไปเป็นลำดับ สงบระงับกายสังขารสงบระงับจิตตสังขาร แต่ความรู้พร้อมคือสติสัมปชัญญะ ก็ยังคงมีอยู่ที่กายตลอด และที่ใจไปพร้อมกันเมื่อใจเราสงบระงับความคิดได้สติสัมปชัญญะของเรา ก็รู้พร้อมอยู่ที่กายด้วย อยู่ที่จิตที่สงบระงับด้วย ก็ทำความรู้พร้อมกันไปแล้วให้ชำนาญ แล้วมันจะเกิดสมาธิที่ละเอียดลึกซึ้งขึ้นไป ไปเป็นลำดับของมัน แล้วเราจะชำนาญ ชำนาญในการที่ฝึกฝนให้จิตเข้าสู่สภาวะองค์ฌาน องค์สมาธิได้ เมื่อเราเป็นผู้ที่ชำนาญได้อย่างนั้น เรียกว่าระลึกรู้เพื่อสมาธิจนชำนาญ ระลึกรู้ เพื่อองค์ฌาน ระลึกรู้เพื่อเกิดองค์ฌานองค์สมาธิขึ้นมาเมื่อเราชำนาญได้อย่างนั้นนะ ร่างกายที่แปรปรวนก็ดี อากาศที่แปรปรวนร้อนจัดหนาวจัด มันไม่ใช่อุปสรรคของนักปฏิบัติอย่างเรา ถ้าเราเข้าใจเจริญสติ ระลึกรู้เพื่อให้เกิดองค์ฌานทั้งห้าขึ้นมาได้ บรรยากาศที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ร่างกายที่แปรปรวน อากาศที่ร้อนจัดหนาวจัด ไม่ใช่อุปสรรคของเราเลย เราจะไม่มีการมา มามีปัญหากับอากาศที่แปรปรวนร่างกายที่แปรปรวนนั่นเลย แต่จิตเราจะสงบระงับได้ในท่ามกลางความร้อนจัดหนาวจัดนั้น นี่เราต้องรู้จักนะ การปฏิบัติที่ดี ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราชำนาญได้นะ ไม่มีหรอกเสียสติวิปลาสไม่มี เพราะว่าอะไรล่ะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ผู้ใดประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรมในธรรมที่ท่านตรัสไว้ชอบแล้ว ธรรมนั้นแหละจะรักษาผู้นั้น ผู้ใดประพฤติธรรม คือประพฤติสติสัมปชัญญะธรรม ประพฤติสติธรรมสัมปชัญญะธรรม ประพฤติเจริญสติปัฏฐานธรรมทั้งสี่ประการสติสัมปชัญญะเป็นต้น ธรรมนั้นแหละ ธรรมนั้นแหละจะรักษาผู้นั้นไง ก็รักษาจิต ที่เป็นผู้เจริญธรรมนั้นแหละ แล้วร่างกายก็จะได้อานิสงส์ไปด้วย เรา ไม่มีวันเลย จะเสียสติวิปลาสการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ไม่มีวันที่จะเสียสติวิปลาสไปได้แต่การปฏิบัติธรรมที่ไม่ถูกต้อง จะสามารถเสียสติวิปลาสไปได้ โดยเฉพาะจำพวกที่ในขณะที่เราบำเพ็ญภาวนานี่แหละไม่ว่าพวกเราหรือใครก็ตามเถอะตาเถนยายชียายมาญาติโยมทั้งหมด เวลาปฏิบัติไปเนี่ยถ้าจิตเรายังอ่อนหัดอยู่ เราอาจจะได้ความสงบเผินๆความสงบนิดๆหน่อยเกิดปีติ สิ่งที่จะทำให้เราเสียสติวิปลาสคือคืออะไรรู้ไหม ปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่ของไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระฝ่ายญาติโยมทั้งหมด ที่จะทำให้เสียสติวิปลาสจริงๆก็คือชอบ ชอบไปหลงรูปนามนิมิตที่มาปรากฏ รูปนามนิมิตเช่นแสงสีเสียงมาปรากฏ หรือเห็นผู้วิเศษมาปรากฏ เห็นคนเห็นคนนั้นคนนี้มาปรากฏ หรือว่าจู่ๆเกิดไประลึกถึงอดีตชาติ เห็นอดีตชาติของคนนั้นคนนี้ หรือไประลึกไปเห็นอดีตชาติว่าคนนั้นเป็นผัวมีเป็นผัวเป็นสามีภรรยาตนอย่างนี้เป็นต้น หรือไปเกิดตาทิพย์หูทิพย์อะไรต่างๆนานา หรือว่ามันมีแสงสว่างมาปรากฏในขณะที่เราทำสมาธินี่แหละ คือบางคนจะมีนิมิตเยอะเนี่ยยิ่งอันตรายมากๆเลยนะแต่บางคนไม่มีนิมิตมาปรากฏเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะ แต่ถามว่าพระอาจารย์ เจอไหมเจอมาเยอะเลยพระอาจารย์จึงมีประสบการณ์ไง มีประสบการณ์มาเยอะเลย กว่าจะแก้การติดหลงในนิมิตได้เพราะนิมิตมันจะชักจูง ให้ไปเพลิดเพลินอยู่กับมัน เมื่อใจเราชอบในนิมิต ชอบส่งกระแสจิต ออกไปตามนิมิตต่างๆน่ะ นิมิตเทพเทวดาอินพรหมนิมิตหูทิพตาทิพย์ได้ยินเสียงแว่วอะไรต่างๆแสงสว่าง เราชอบส่งจิตไปตามมัน เรามีความพอใจชอบมันนะ จะใหม่ๆหรือเก่าๆก็แล้วแต่เรายังไม่รู้จักละมันน่ะ มันก็จะชอบมาเยี่ยมเยียนเรานั่นแหละทุกวันเลย สมัยที่พระอาจารย์ชอบมันก็มาเยี่ยมประจำ นิมิตต่างๆเรียกว่ารูปนามนิมิตนั่นเองมันมาปรากฏ แล้วทำให้จิตเนี่ย ชอบส่งไปตามมัน สมาธิไม่มีความหมายเลยล่ะขณะนั้นน่ะขณะนั้นสมาธิมันหมดแล้วล่ะ ขณะที่ส่งจิตออกไปอ่ะ สมาธิมันก็หายไปแล้วล่ะ องค์ฌานองค์เชิญหายไปหมดแล้ว มีแต่จิตหลง ขณะที่หลงไปตามนิมิตการเห็นธรรมในกายเวทนาจิตธรรมก็มองไม่เห็นแล้วนะ สติสัมปชัญญะจะลืมหมด มันจะทำให้เคลิ้มหลงไปอย่างนั้นแหละจะบอกให้ แต่ถ้าเรากลับมาที่กรรมฐาน เรามารู้จักว่าเออครูบาอาจารย์ไม่ไม่ให้หลงไปตามนิมิต เราจะต้องรู้จักว่าเออ ครูบาอาจารย์บอกว่าไม่ไม่ให้หลงนิมิตวิธีแก้ก็คือเราก็กลับมาที่คำบริกรรมพุทโธกลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่กรรมฐานภาวนาของเราต่อไปเท่านั้น เราก็จะแก้การหลง ไปตามนิมิตเหล่านั้นได้ เรื่องนิมิตมันเป็นเรื่องหลงทาง แล้วยิ่งเรื่องตาทิพย์หูทิพย์เรื่องระลึกอดีตชาติว่าคนนั้นเป็นเป็นสามีภรรยาตนเห็นอดีตชาติของคนนั้นคนนั้นคนนี้ เรื่องเหล่านี้อันตรายมากๆ แสงสว่างอะไรต่างๆที่มาปรากฏก็เหมือนกันกำหนดรู้วางเฉยให้หมด แล้วมากำหนดภาวนากรรมฐานของเรา อย่าให้จิตใจออกนอกกายออกนอกใจ ให้จิตใจส่งดูกายเวทนาจิตธรรมเท่านั้น จึงจะเป็นการดี ฉะนั้นให้ข้อคิดพอสมควรให้ตั้งใจกำหนดภาวนาของเรา ทบทวนอย่างที่ท่านบอกระลึกรู้เพื่อสมาธิ ศึกษา ทุกอย่างคือการศึกษาปฏิบัติ ทุกครั้งที่ได้นั่งบัลลังก์สมาธิจงภาคภูมิใจ ว่าเราได้ฝึกฝนและกำหนด เพื่อความเชี่ยวชาญ ทางธรรมะปฏิบัติ รู้จักระงับกายสังขารให้ได้ นั่งยุกยิกไปยุกยิกมาน่ะ มันก็เหมือนเด็กนั่งขายของนั่งขายนั่งนั่งเล่นนั่นแหละ เมื่อนั้นมันจะ เข้าสมาธิอะไรไม่ได้ อาจจะได้สมาธิก็เป็นสมาธิเผินๆสงบเผินๆต่อไปก็หายหมดเสื่อมหมด ย้อนจิตเข้ามาที่กายที่ใจ กำหนดอยู่อย่างนั้น ตั้งใจภาวนาของเราของใครของมัน ตั้งใจไป